สำหรับเพื่อนๆที่ดู HeHaa TV ทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ใครวะ ยังไม่หยุดอีก
ของนี่อย่างเยอะอะ
เฮ้ยเจมส์กินเปล่า
เอ้ยขอบใจมากเพื่อน ตั้งกันนี่ว่ะ โอ้ทิวเล่นเกมอะไรอยู่วะ โอ้สนุกปะเนี่ย ไปละ เฮ้ยพวกเราเตะฟรี
จำนี่ตอนจะกินอะไรมาเนี่ยโอ้โหโคตรเหม็นเลยตาย
เมื่อวานไปเที่ยวไหนมาเนี่ย อ๋อ ไปกินหมูจุ่มมา หมูจุ่ม
เจ็บนี้นาน ยาวนานขอพอ
น้ำเซนตื่นได้แล้ว
ช้าแล้ว
ช้าแล้ว เช้าแล้วเหรอ โอ้ว่าไงน้องสาว จับมัน เปิดอันตี อันตี จับไปที่บวก10
นี่เคยเห็นนกบินเปล่า
ไม่เคย
นู่นนกกระยางบิน
โอ๊ย โอ๊ยเก่งแล้วเจ็บ